พาไปดูเรื่องราวของคนดูแลผู้สูงอายุกันบ้างนะครับเคยนำเสนอไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเขาเคยไปร้องสายไหมต้องรอดแล้วนะครับมีคุณยายเนี่ยอายุแปดสิบกว่าท่านหนึ่ง
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยบอบช้ำเลยครอบครัวเนี่ยนะฮะบอกว่าโดนโดนผู้ดูแลเนี่ยแหละโดนแม่บ้านเนี่ยแหละนะครับเออที่จ้างมาเนี่ยทำร้ายร่างกายมีหลายคนมากสุดท้ายวันนี้ตำรวจนครบาลนะครับสืบนครบาลไปตามจับให้แล้วเพราะว่าหลักฐานมันชัดอรวรรณ
ค่ะ เออ
ดูสิ ลงมือกับคุณยายวัยแปดสิบ๊สามที่ป่วยอัลไซเมอร์
โอ ยลากมาเลยโอ้โฮ
นะฮะ คือถ้าไม่รักในอาชีพนี้เนี่ยมาทำทำไมอ่ะ
ก็เปลี่ยนอาชีพเถอะค่ะให้คนที่เขามีจิตบริการมาทำนะ
เออถ้าไม่ไหวอ่ะ ใช่แล้วคุณดูภาพนี้นะอรวรรณแล้ววันนี้พอตำรวจไปจับได้นะเขาบอกว่า เขารักผู้สูงอายุรักเด็กเขาไม่ได้ทำเออแต่ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหทั้งมือซ้ายทั้งมือขวาป้าป้าป้าเขาให้
เหรอ? ใช่ หลักฐานมันเห็นอยู่คาตา คือเขารู้ไหมว่าติดกล้องวงจรปิดไว้อะ
น่าจะถ้า
ถ้ารู้คงไม่ทำเออ
นะน่าจะเออตอนนั้นไม่รู้ไง
ค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้นะครับว่าที่บ้านเนี่ยคือคือที่บ้านเนี่ยเริ่มเริ่มสงสัย
เออ
เออเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เออคุณยายถึงได้มีบาดแผลตามตัวเยอะเหลือเกินนะครับและนี่นะครับเป็นที่มานะครับ
ค่ะ
ในที่สุดนะครับสืบนครบาลนะครับนำหมายเนี่ยนะฮะไปจับกูจับตัวนางสาวนภศรนะฮะอายุสี่สิบเก้าปีมีหมายจับของศาลอาญามีนบุรีลงวันที่สิบเอ็ดกันยายนเอาไว้ ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย ไปจับตัวเนี่ยแถวแถวห้วยขวางนี่เอง
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่บอกไปโหดร้ายมากตามภาพนะ ลูกๆเนี่ยแอบติดกล้องเอาไว้
เออ
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่บ้านไม่มีหรอกตัวเขาก็ไม่รู้
ค่ะ เออ
จนกระทั่งเห็นว่าเอ๊ะทำไมร่างกายคุณยายเนี่ยเป็นแผลแบบนี้
เนี่ย น่าจะทั้งหยิก ทั้งตี
โอ้โห
ทั้งลากอะค่ะโอ้โฮ
ครับ คื อคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอรวรรณเข่าแทบทรุดเลยนะเหมือนฝาก่แม่ไว้กับฝากแม่ไว้กับโจรอ่ะฝากแม่ไว้กับคนร้ายอ่ะ
เนี่ยดูสิ ใช เออ ขนาดเราเป็นคนอื่นเราเห็นภาพเรายังน้ำตาจะไหล แล้วนึกถึงสภาพคนที่เป็นลูกเป็นหลาน
เออ
เห็นแล้วเข่าทรุดอะ
ใช่
แบบเนี้ย
จริงนี่แหละฮะเขาก็เลยไปร้องสายไหมต้องรอดเอาวงจรปิดไปให้ นี่จนเป็นที่มานะครับทำให้ตำรวจนครบาลเนี่ยนะฮะจับกุมตัว มาฟังคำให้การนะครับของนภศรหน่อย เขายอมรับว่าเขาเนี่ยคือบุคคลในภาพจากกล้องวงจรปิดจริงๆแต่เขาขอปฏิเสธ เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่เคยมีพฤติการทุบตีทำร้ายใครเขารักผู้สูงอายุรักเด็กเป็นคนธรรมะ เข้าวัดฟังธรรมมาโดยตลอด
เหรอ?
คนเข้าวัดฟังธรรมนี่ต้องยังไงอรวรรณจิตใจมันต้องยังไง้
โอ คือจิตใจมันต้องโอบอ้อมอารีนะคือโดยเฉพาะดูแลผู้สูงอายุอะ
เออ ครับ อืม
ก็ต้องระวังเนาะ
ครับ
เออ
ผู้สูงอายุเนี่ยบางที ถึงเวลากินข้าวเขาก็ไม่ไม่กิน
อ่าท่านอาจจะขี้หลงขี้ลืมมันมันต้องใจเย็นๆนะคะถ้าเกิดคุณจะทำในอาชีพแบบเนี้ย
เออ เออ
นะไหนบอกว่ารักคนแก่รักเด็กแต่ภาพที่ออกมามันขัดแย้ง
เออ โห
กับเหตุการณ์ที่เราเห็น
นั่นน่ะสิเกิดคุณยายเรียกบ่อยๆเรียกแล้วก็อาจจะด้วยความหลงหลงลืมลืมเรียกแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ให้ทำอะไร
ค่ะ
หงุดหงิดละเขาหงุดหงิดละ
เออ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 
เรียกเรียกอยู่นั่นแหละ
อืม
ไม่อยากคิดว่าถ้าไปดูแลเด็กจะเป็นยังไงเนาะ
โอ้โฮ
นี่นะฮะนี่ดูแลดูแลผู้สูงอายุนะนะครับเออเนี่ยตำรวจก็เลยต้องอ่านหมายให้ฟังนะฮะเออแล้วคุณยายเป็นอัลไซเมอร์ไงอรวรรณที่สำคัญเนี่ยไอ้แปดสิบสามเนี่ยนอนติดเตียงด้วย
ค่ะ เออ
นะครับเออที่บ้านก็หาคนมาดูแลไม่คิดเลยว่าจะเจอแม่บ้านที่โหดร้ายแบบนี้นะครับโอ้นะเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ยนะฮะครอบครัวก็ เออบอบช้ำไปด้วยนะครับอ่ะลองฟังกันดูนะภาพวงจรปิดขนาดนี้เขาปฏิเสธว่ายังไงนะฮะ
อืม
เราไม่ได้ทำร้าย คือพี่อะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้คุณยายแล้วคุณยายอะตอบโต้มา
อืม อืม อืม
คนเป็นอัลไซเมอร์อะเป็นเคสแรกของพี่
อ่าคือเป็นเคสแรกที่ทำ
ใช่ค่ะใช่
ทำงานอยู่ที่นั่นเคสเคสอัลไซเมอร์ของคุณยายนะ
เคสแรก ใช่ ก็บอกว่า พี่ยอมรับมาเถอะว่าพี่อะได้ทำร้ายคุณยาย
อ่า
พี่ก็ยอมรับพี่ก็บอกว่าพี่ตีคุณยายจริงตีแปะอย่างเงี้ย
อ่า หน้าหน้า
แปะอย่างเงี้ย
หน้าปากอะไรไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทำอืม
ไม่ค่ะไม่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 
โอ้โฮก็น่าเห็นใจเออ
โหแล้วแผลมาจากไหน แล้วแผลมาจากไหนถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่คุณแม่บ้านพูดว่าแค่ตี
ค่ะ อืม
แค่แตะแค่ตีอย่างเนี้ย
ค่ะ
แล้วแผลตามร่างกายมาจากไหน
เออ
เออลูกเขาบอกว่าโอ้โหป้อนข้าวเนี่ยมีภาพนะเหมือนเอาช้อนกระแทกยัดเข้าไปอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาเห็นเห็นภาพตัวเองหรือยังนะ
น่าจะยังไม่เห็นนะถ้าตอบแบบนี้
เออถึงมาให้การแบบนี้นะ
ค่ะคือก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะคนที่มีผู้ป่วยติดเตียงแบบเนี้ยหาคนที่จะมาดูแลยากเหมือนกันแต่ยังไงก็แล้วแต่ตรวจสอบประวัติสักนิดหนึ่งนะคะมันจะมีศูนย์ในการดูแลผู้ป่วยโทรไปสอบถามแล้วตรวจสอบประวัติให้ละเอียดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
นะครับ อืม ครับผม อืม ครับนะฮะ